เอาละครับ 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 อืม โอ้ยลุงโอต้องปล่อยจมลึกหน่อยครับลุงโอ จมลึกหน่อยครับตีไปแล้วปล่อยจมลึกหน่อยครับ แล้วปั่นเลยครับกอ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 เลย สีขนแน่เลยอันนี้อ้าว อ้าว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 ยินซี สวัสดีครับฮุกอิดวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับแล้วก็ Fishing Gear เทปนี้สนับสนุนโดย TackleMaster นะครับแล้ววันนี้ที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์จาก TackleMaster แน่นอนนะฮะข้างหน้านี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Abu Garcia นะครับมาดูรอกกันก่อนดีกว่านะครับ Abu จริงๆรอกรุ่นนี้ออกมาแล้ว รุ่นหนึ่งออกมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ออกมาใหม่อีกแล้วนะครับตอนนี้มีของเข้ามาใหม่แล้วก็จะเป็น Abu Garcia ForceMAX Abu Garcia ForceMAX นะครับ ForceMAX นี่ก็จะมีทั้งหมดสี่เบอร์นะครับเบอร์ หนึ่งพัน เบอร์ สองพัน เบอร์ สามพัน เบอร์ สี่พัน นะครับรอบจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งแล้วก็ลูกปืนก็จะเป็นลูกปืนแบบ ทั้งหมด สี่บวกหนึ่ง ก็คือก็คือลูกปืนห้าตลับนั่นเอง นะครับอ่านะฮะมาดูกันนะครับนี่สีสันก็จะเป็นสีดำตัดกับ สีโครเมียมแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับตัวเรือนนี่เป็นกาไฟตัวรอกนี่เป็นกาไฟแล้วก็ ตัว spool เนี่ย spool ที่เป็นอลูมิเนียม anodize นะครับนี่นะครับแขนเป็นแขนแบบ robot เลยนะฮะเห็นไหมครับ สวยงามนะฮะ รอกรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีน้ำหนักเบรกตั้งแต่สามถึงหกจุด หกจุดห้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็อยู่ในมือผมอยู่ในมือผมเนี่ยจะเป็นเบอร์ สองพัน นะครับตัวนี้เป็นเบอร์ สองพัน อ่ะวันนี้มาประกบกับคัน เอ่อ FENWICK Eagle จี ที อันนี้ออกมาเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นคันสไตล์แบบ street fishing เลยนะครับ FENWICK Eagle จี ที ตัวนี้นะครับเป็นคัน spin ต่อกลางนะครับสองท่อนแบบนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นคันต้นแบบนะครับสีสันอาจจะไม่เหมือนของจริงเท่าไหร่นะครับนะครับก็เป็นคันที่เรียกได้ว่าเป็น weight ที่ใช้งานได้กว้างขวางแล้วก็ครอบคลุมแล้วกันนะฮะครั้งเนี้ยผมเอาคันแบบเนี้ยนะฮะไปลอง cast micro jig ที่ทะเลที่เรือเตี่ยระอากันนะครับ cast micro jig อ่าเจ็ดกรัมสิบห้ากรัมอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็โดน ปลาอินทรีจุดมาให้ชมกันด้วยนะครับไปดูภาพกันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะวันนี้เอา ForceMAX สองพัน มา ประกบกับ FENWICK Eagle GT นะครับวันนี้เรามาตกปลา อ่าแบบอ่าตี micro jig ครับเอาชุดตีปลอมมาตก micro jig กันก็เป็นอุปกรณ์จากค่าย TackleMaster นะฮะ
แต่ผมมันขึ้นเนี่ยครับเนี่ย ไปดูเนี่ย
เอาระวังหัวนะครับเตอร์
อ่าผมก็อยู่แถวนี้หมดเลย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ โดนแล้วนะครับ
สิ่งมันโดดกินเลย
โอ้โห สีขนสีขน เอาคันตีปลอมนี่มันตีสีขนสนุกดีนะเนี่ย
สิบเก้าสิบเก้ากับยี่สิบเก้าวะสามสิบ
ระวังนะครับระวังพันนะครับตอนนี้ของผมติดกินอยู่นะครับระวังพันผมนะ
ระวังเอาพันต้องมีพันนั้นหนึ่ง ให้ปล่อยไปก่อนเอาดูแล้ว
โอเคหลุดแล้วนะฮะ ของผมก็หลุดด้วยไหม
ใช่มันไล่กัดไอ้พวกเนี่ย
อ้าวฟันหน่อยครับฟันหน่อยครับเดี๋ยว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 ถ่ายเดี๋ยว
ไอ้นี่ฟันมันเดี๋ยวเอานี่ก่อน มันชอบแหวง
อืม
ฟันมันคม
ครับบีบท้อง โอ้เวลาเอาไหม
เนี่ยใกล้ๆเลยครับเนี่ย
โอ้นี่ไงฝูงนี้ไงลุงอ๋อ ปั่นใหม่ครับปั่นมาใหม่ครับ อยู่นี่เองโถไปไหนเราก็ตามหากันอยู่ตั้งนาน
เอาไปสวิกีร้องเพลง ลากสวิกีมา
เอาละครับ เอาละครับเอาละครับ อืม โอ้ยลุงอ๋อต้องปล่อยจมลึกหน่อยครับลุงอ๋อ จมลึกหน่อยครับตีไปแล้วปล่อยจมลึกหน่อยครับ แล้วปั่นเลยครับคอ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 เลย
แต้มเลยครับ
สีขนแน่เลยอันนี้ครับ อ้าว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 อินทรี อินทรีอินทรี เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่อินทรีนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน
ร้อยเดียว ตัวใหญ่
ตัวนี้บอกก่อนเลยว่า
เนี่ยตีสิบกรัมมาเนี่ยแม่งไม่ยอม
อ่า ตัวนี้นี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกอินทรีนะครับแต่ตัวนี้เป็นอินทรีแกลบ นะครับดูดีๆนะครับตัวนี้ดูดูลักษณะของมันนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็จะเป็นลายที่ตัวมันเห็นไหมครับ นี่นะครับอินทรีจุด
ไอเราฟันก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ เออแม่งชอบกัดเป็นขนยาวเหมือนกันเราอะตัวที่ไอตัวจิ๋วๆนี่แหละแม่งกัดเละเลยอะ
คุณนี่ทำอะไรกินอร่อยครับ
ใช่ย่างกินบางคนเขาเอาไปต้มแบบปลาทู
แต่เนื้อเหมือนปลาทูนะ
ผมก็ใกล้เคียงนะครับผมว่าแต่ผมย่างกินผมว่าย่างอร่อย
นี่พี่ออสได้มาเนี่ย
โอ้โหสลัด
อ๋อสลัดเนี่ยอ่ะเนี่ยสลัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าได้มันเข้าอินทรีย์ครับ
มาอัดอีกแล้วครับอัดอีกแล้วครับ อัดอีกแล้ว
เนี่ยนี่ผมเพิ่งสาวไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
ตอนนี้นะครับทีมหวานเจี๊ยบนะครับ
เลยน่าจะเป็นเนี่ย
เอ่อสามสิบแปดตัวใช่ไหมครับจากทีมเอ่อ เปรี้ยวปรี๊ดนี่ก็เหลือยี่สิบแปดตัวห่างกันสิบตัวไม่ยอมกันเลยนะครับเวลาเราเหลืออีกเท่าไหร่
ไปขายได้ราคา
เหลืออีกยี่สิบนาทีนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นไหมผมได้อีกแล้วครับอินทรี
ของเรานะ
นี่
ใช้ไมโคร
เอาเหยื่อหนักเพราะว่าต้องการตีให้ถึงสุดนะครับ
วันนี้น้าหลังไม่ได้มาแข่งกันนะน้าหลังมาเที่ยวนะฮะ
เที่ยว เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเคยเห็นกันไหมครับ อินทรีจุดผมอธิบายให้ฟังตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันครับอินทรีจุดเนี่ยมันจะต่างจากอินทรีบ้างก็คือมันจะมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็ตรงตัวมันจะเป็นจุดนะครับเป็นจุดแล้วเนื้อมันจะนิ่มกว่านะครับโตเต็มที่ที่เคยเจอก็ประมาณสักโลนึงเต็มที่แล้วผมว่านะ มันจะคนละแบบกันกับอินทรีบ้างที่เราเจอหลายๆโลอย่างนั้นนะครับแต่มันก็ฟันคมเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง light game ที่ค่อนข้างที่จะเร้าใจนะครับสู้เบ็ดด้วยนะครับกินเวลา เขาเรียกว่าเวลามันกินเหยื่อเนี่ยมันกินเหยื่อแบบดุดันนะครับเวลาสู้มันก็วิ่งแบบปุ๊ดปะเลยนะครับเนี่ยชุดแบบเนี้ยกำลังสนุกเลยนะครับไปตกคันไปตกปลาแบบนี้ได้เลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปเล่นกันแล้วกันนะครับกับอุปกรณ์แบบนี้ชุดนี้เลยเหมาะสมนะครับทีนี้มาฟังราคากันนะครับสำหรับ ForceMAX ForceMAX เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับตามไซส์นะครับเบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะครับสนใจสอบถามได้จากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านหรือถ้าไม่มีนะครับสั่งจากไอ้ร้านเนี่ยสั่งจากบริษัท TackleMaster หรือถ้าหาไม่ได้คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับโอเคสำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเรือเตี่ยละอาด้วยนะครับน้องฟางสนใจจะไปตกปลาเรือลำนี้ผมขึ้นเบอร์ให้ตรงนี้ ขอบคุณบริษัท TackleMaster เอาอุปกรณ์ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเรามาโดยตลอดไปตกปลาที่ไหนอย่างไรอย่าทิ้งขยะลงแหล่งน้ำนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ